สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับความจริงวันนี้เป็นความจริงประจำวันจันทร์ ที่ 17 พฤศจิกายน ก็พบกันเช่นเคยแหละนะครับหลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีถวายเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ งานการ ทุกอย่างก็จะกลับเข้ามาสู่ ภาวะปกติ แล้วก็แน่นอนที่สุดครับสำหรับ รายการของเราก็ จะเริ่มต้นด้วยการนำเอาภาพที่ พี่น้องประชาชนซึ่งมาร่วมในวันชุมนุมคนแดงเดือด หรือครอบครัวความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สอง มาเสนออย่างรวดเร็วต่อไปเพราะว่าเวลาเราน้อยครับขอความกรุณาคุณก่อแก้ว จัดการ ภาพที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะครับนี่คือภาพที่ท่านส่งเข้าประกวด ในสายตาผมภาพนี้ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ อย่างยิ่ง นะแต่ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งในกรรมการตัดสินนะครับไม่ใช่คนคนเดียว เพราะนั้นที่เห็นภาพนี้แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่า คนที่นั่งตรงนี้เป็นคนโชคดี คือใครนั่งตรงไหนก็ถ่ายรูปตรงนั้นนะฮะมันไม่สามารถจะว่านั่งตะวันออกเราไปถ่ายตะวันออกนั่งตะวันออกแล้ววิ่งไปทิศใต้มันวิ่งไปไม่ได้หรอกครับ เอาละนี่คือภาพที่หนึ่งที่จะยกมาให้ท่านเห็นในวันนี้ ภาพที่สองสวยงามไปอีกแบบหนึ่งรับรองว่าท่านจะหาชมที่ไหนไม่ได้เลย เพราะว่าภาพนี้เป็นภาพที่ คนที่นั่งอยู่ในซีกที่โดนแดดอันนี้คืออัฒจันทร์ด้านตะวันออกของสนามกีฬาครับ แดดส่องหน้าเต็มๆไม่รู้จะทำยังไงนี่เตรียมร่มกันมาแล้วก็เลยกางร่มเป็นดอกเห็ดขึ้นมานั่นน่ะ
ชื่อภาพกางร่มต้านพันธมิตรครับ
โอ้แต่เขาตั้งชื่อภาพดีซะด้วย
ครับ
ชื่อว่ากางร่มต้านพันธมิตรนะ อันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องชมเหมือนกันแหละว่าคนถ่ายก็ฝีมือเยี่ยม ต่อไปเป็นภาพที่สาม จากจำนวนภาพเป็นร้อยแล้วนะครับที่ส่งเข้าประกวดเนี่ย ภาพที่สามนี่เป็น โอ้โหแดงไปหมดเลย
ชื่อภาพรวมพลังฮะ
รวมพลังเฉยๆแล้วครับไม่เอาไปทะเลาะกับใครนะ
ครับ ไม่ครับ
เป็นการรวมพลังประชาธิปไตย ภาพนี้ก็ให้ความรู้สึกถึงความหนักแน่นของจิตใจผู้คนที่ใส่เสื้อแดง มาร่วมกันนะ เอาละผ่านได้ และภาพสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่จะนำมาโชว์กัน คือภาพที่มีชื่อว่า
มาด้วยใจรักประชาธิปไตยไม่มีใครจ้าง
นี่ไง มาโดยใจรักประชาธิปไตยไม่มีใครจ้าง ภาพนี้ก็ ดูแล้วก็จะเห็นพลังของเสื้อแดง มันเป็นพลังที่แหมอัดแน่นแล้วก็ สูงส่งจริงๆนะครับ
ครับ
นี่คือมาโดยใจรักประชาธิปไตยไม่มีใครจ้างนี่ก็ส่งเข้าประกวดเช่นเดียวกัน ท่านได้เห็นอย่างนี้แล้วก็คงจะนึกคึกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เมื่อท่านมีความรู้สึกนึกคึกขึ้นมาบ้างแล้วผมก็จะเตือนความจำท่านว่า วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย เราก็จะไป กันเป็นการสัญจรพิเศษ เป็นการเข้าวัดครับ เราไปวัดสวนแก้วของเจ้าคุณพยอมกัลยาโน และก็วันที่ว่านี้ก็จำเป็นจะต้องอธิบายกันนิดหน่อยว่า อย่าได้ตื่นตระหนกตกใจไปกับการปล่อยข่าวที่ไม่เข้าท่า เพราะว่าเวลานี้มีการปล่อยข่าวออกมามากมายหลายกระแสเหลือเกินครับหนึ่งก็บอกว่างดจัดไปแล้ว
ครับ
นะ สองก็คือว่าห้ามคนเสื้อแดงเข้าไป ไม่รู้มีสาเหตุอะไรที่จะต้องพูดกันอย่างนี้จะต้องปล่อยข่าวกันมาอย่างนี้ เลอะเทอะกันไปใหญ่ นะครับ เพราะนั้นเรียนท่านว่างานมีตามปกตินะ แล้วก็เสื้อแดงใครอยากใส่ก็ใส่ไปใครอยากใส่เสื้อขาวใส่ใครอยากใส่เสื้อสีฟ้าใส่ ก็ตามสบายของผู้คน ที่เราไปกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้น เราก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าถ้าเป็นเสื้ออื่นแล้วห้ามเข้ามาในบริเวณนี้
ครับ
ไม่มีเป็นความสมัครใจของผู้คนเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพใครจะไปบังคับใครได้ เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงถ้าอยากจะใส่ก็ไปเถอะครับไปแล้วก็อย่าลืม ติดกล้องไป ถ่ายรูปมาประกวดกันอีก ผมคิดว่ามันจะงามเป็นพิเศษละ
ครับผมเพิ่มเติมนิดนึงคือว่า คือหลายคนพี่น้องประชาชนเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับเพราะต้องการใช้พื้นที่บริเวณวัดยกเว้นที่ก่อสร้างเป็นลานจอดรถหลายชั้นเนี่ยนะครับ ทุกจุดในวัดสวนแก้วก็จะติดเครื่องเสียงพร้อมกับจอนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ในวัดทั้งหมดได้ยินเสียงและก็เห็นหน้าเห็นตากันครบถ้วน ทางพรรคพวกนะครับที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดนนทบุรีก็ได้ประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้ไปติดต่อขอใช้สถานที่จอดรถนะครับซึ่งเป็นสถานที่กำลังก่อสร้างสนามกีฬา อยู่ตรงกันข้ามกับวัดโบสถ์ห่างจากจุดวัดสวนแก้วไป800 เมตรไม่ถึง1 กิโลเนี่ยนะครับ บริเวณนั้นสามารถรองรับรถได้ถึง 1,000 คัน นะครับและก็จะมีการ มีรถ2แถวเล็กๆนะครับถ้าใครเดินไม่ไหวก็นั่งรถก็จะมีรถไปส่งที่วัดสวนแก้วเพราะฉะนั้นท่าน ที่มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอำนวยความสะดวกให้ไปจอดสถานที่ของอบจ.ของนนทบุรีนะครับ
ก็เป็นนั้นว่าเข้าใจนะแต่ว่าย้ำกันอีกทีหนึ่งว่า ไปถึงวัดสวนแก้วแล้วเนี่ยเราก็ต้องทอดผ้าป่ากันหน่อยสิร่วมทำบุญสามัคคีด้วยกันนะครับผ้าป่าสามัคคีก็จะทอดกันตั้งประมาณเที่ยงทอดผ้าป่ากันให้เรียบร้อยเริ่มรายการตั้งแต่บ่ายโมงตรง บ่ายโมงตรงก็แน่นอนที่สุดเจ้าของสถานที่ท่านเจ้าคุณท่านก็คงจะมีสัมโมทนียกถาหรือจะมีอะไรฝากก็เรื่องของท่านแหละท่านก็วางท่านไปแล้วเราเริ่มรายการใครบ้างเอ่ยที่จะไปพูดจาปราศัยก็เจ้าเก่าครับเจ้าเก่านะครับ จตุพรก่อแก้ววีระณัฐวุฒิจักรภพพงเทพอดิศรจาตุรนต์นี่โดยประมาณว่าอย่างนี้ นะครับ
และก็กำลังประสานนะครับต้องแจ้งว่ากำลังประสานงานจริงๆ
นี่งานใหญ่
กับอดีตนายกรัฐมนตรีที่รักษาตัวจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เมืองฮุสตันสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยได้สอบถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมากมายว่ามีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งขณะนี้พวกเรากำลังประสานงานอยู่
คุณสมัครท่านเคยไป
นะครับ
นั่ง ตั้งเวทีปราศัยแสดงวิสัยทัศน์ตอนหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
จากคุณ
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและ
แต่ว่าไปกันคนละช่วงเวลา
คนละช่วงเวลา
ครับ
ผู้คนที่เป็นแฟนๆก็ยังจำเหตุการณ์นั้นได้พอมีเหตุการณ์วันนี้ผู้คนก็ทวงถามมาว่าแล้วไม่คิดถึงนายกสมัครบ้างเลยบอกคิดถึงดิทำไมจะไม่คิดถึงอ่ะแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้ได้พยายามหาช่องทาง คิดว่าถ้ามีเรี่ยวแรงพอนะครับถ้าอาการเจ็บป่วยไม่สาหัสนะผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าผมไม่ทราบเลยว่าอาการของท่านเป็นไงบ้าง แต่เรียนท่านผู้ชมว่าถ้าหากว่าท่านอยู่ในฐานะที่จะยกหูพูดจากับเราได้อย่างน้อยที่สุดท่านจะได้พูดกับแฟนๆซึ่งให้กำลังใจไปยังท่าน แล้วก็ไปฟังกันไม่แน่เหมือนกันนะคนอย่างท่านสมัครเนี่ยลงว่าได้พูดแล้วเราก็3 นาที5 นาทีเนี่ย จบที่ไหนอ่ะ ก็อาจจะได้ฟังกันยืดยาวเหมือนกัน
ครับเพราะคนไทยก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ก็ใช่ครับต่างคนต่างก็คิดถึงกันเอาละครับทีนี้ก็จะกลับมาสู่เรื่องราวการบ้านการเมืองเรื่องที่น่าสนใจ แน่นอนที่สุดครับว่า ตลอดระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานี้ นอกจากมีงานพระราชพิธีอันสำคัญซึ่งทุกคนติดตามกันแทบจะเรียกว่า24 ชั่วโมงแล้ว มันยังมีข่าวหนึ่งเล็ดลอดสอดแทรกเข้ามา อยู่ในความสนใจของผู้คน แล้วก็มีความสงสัยเพราะไม่แน่ใจว่าเรื่องที่เกิดนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรอื่น ข่าวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ชวนคุณหญิงพจมาน ชินวัตร ไปหย่ากัน วิธีการหย่าก็คือ ชวนกัน ไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักงาน กงสุลไทยประจำฮ่องกง ข่าวเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ฮือฮาเท่าไหร่นักหรอกสำหรับในเมืองไทย และแม้แต่ว่าที่ไหนๆก็เป็นข่าวที่ พอปานกลางปานกลางพอจะได้เห็นกันได้ ก็ แม้แต่หนังสือพิมพ์ทางในฮ่องกงเองนั้นนะครับก็มีลงเล็กบ้างใหญ่บ้าง อย่างภาพที่เห็นนี่ก็ แหมก็อยากจะให้เห็นตัวหนังสือจีนด้วยผมจะได้อ่านภาษาจีนให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันบ้างว่า เขา อ่านว่ายังไง